4 นักษัตรที่ในช่วงนี้ระมัดระวังจะเจอรักลวงหลอก หรือระวังจะโดนหลอกเรื่องการเงินนะครับถ้าอยากจะรู้แล้วว่าใช่นักษัตรของตัวคุณหรือไม่นะครับก่อนอื่นเลยครับกดถูกใจแล้วก็กดแชร์ให้กับ kritconfirm ด้วยจะกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับการกดแชร์นั้นก็แทนค่าครู แล้วก็แทนกำลังใจที่มอบให้ kritconfirm นะครับท่านใดที่กด1แชร์ก็ขอให้ร่ำรวยครับท่านใดกด2แชร์ก็ขอให้เป็นเศรษฐีครับท่านใดกด3แชร์ก็ขอให้เป็นมหาเศรษฐีนะครับตรงนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านในความเมตตาที่กดไลค์กดแชร์ครับฝากกดติดตามกด subscribe กดเห็นโพสต์ก่อนกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ kritconfirm ด้วยตรงนี้จะกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ4นักษัตรที่มีโอกาสจะเจอรักหลอกลวง หรือว่าจะโดนหลอกคือปีฉลูปีมะโรงปีจอปีมะแมซึ่งก็เป็น4ปีชงนั่นเองนะครับต้องบอกเลยนะครับว่า4นักษัตรในระยะนี้ครับมันมีดาวที่เข้ามาสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจะถูกหลอกด้วยคำพูดด้วยความไว้วางใจคนจะเข้ามาทำให้เราตายใจทำให้เราหลงเชื่อทำให้เราโลภแล้วก็จะมาหลอกลวงเงินทองเรารวมถึงจะหลอกลวงใจเราให้เจ็บด้วยครับเพราะนั้นช่วงนี้ถ้าคุณโสดอยู่ครับสี่นักษัตรนี้คือฉลูมะโรงจอแล้วก็มะแม่นะครับถ้าท่านโสดอยู่อย่าเพิ่งได้เปิดใจหรือแบบลงหลักปักฐานอะไรในเรื่องความรักเลยเพราะมีเกณฑ์มากเลยที่ท่านจะถูกคนหลอกยิ่งถ้าท่านมีทรัพย์ด้วยเนี่ยเข้ามาชวนท่านไปลงทุนนะไม่ว่าจะมาแบบเพื่อนแบบคนรักนะทำธุรกิจร่วมกันไหมแต่ใช้ทุนคุณเองเนี่ยระวังนะครับจะถูกหลอกจะมีคนประเภทแบบเดี๋ยวไปทำนี่สิเดี๋ยวชักชวนไปลงทุนนี่สิเดี๋ยวไปขายนี่ด้วยกันนะเดี๋ยวไปสมัครสมาชิกนี่นะโดนหลอกทั้งสิ้นครับสี่นักษัตรนี้ฉลูมะโรงจอมะแมระวังเป็นที่สุดระยะนี้หูเนี่ยต้องหนักอย่าหูเบาคำพูดที่เข้ามาไม่ว่าจะเรื่องอะไรจะเป็นลักษณะของการหลอกลวงการเบี่ยงประเด็นครับเพราะนั้นตรงนี้ระวังมากๆวิธีแก้เคล็ดแก้ไขดวงที่ง่ายที่สุดในช่วงนี้แนะนำสวดคาถายันทุนนะครับสวดวันละ9จบเป็นเวลาประมาณ9วันแล้วท่านจะแก้เคล็ดแก้ไขดวงชะตาได้ทำให้ดวงชะตาของท่านเนี่ยดี9วันติดต่อกันนะครับปัญหาร้ายๆอุปสรรคร้ายๆในการโดนหลอกก็จะหายไปอย่างปลิดทิ้งทีเดียวเลยครับพบ kritconfirm ได้แบบนี้นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดเห็นโพสต์ก่อนนะครับเพราะถ้าไม่กดเห็นโพสต์ก่อนนั้นอาจจะไม่ค่อยเห็นในช่วงนี้ใน Facebook นะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากๆเลยนะครับอยากดูดวง kritconfirm ครับโทรได้ที่ 1901111230 ย้ำนะครับ 1901111230 นะครับฝากอุดหนุนนาฬิกา kritconfirm ด้วยกราบขอบพระคุณครับ ท่านใดที่อยากสั่งซื้อนาฬิกา kritconfirm Billionaire Watch IF 999 นะครับต้องบอกว่านาฬิกานี้นะครับดีนอกและก็ดีในครับต้องบอกว่ามาจากประสบการณ์สะสมนาฬิกาแล้วก็ความชอบนาฬิกามากว่า10ปีของผมครับการออกแบบนะครับเป็นรูปถังเบียร์นะครับเป็นสี rose gold นะครับที่สำคัญเลยนะครับท่านจะเห็นหมุดนะฮะจะเป็นรูปดาว10ดวงก็หมายถึงว่าท่านจะทำการอะไรจะโชคดีในทุกทิศทุกทางจะไปทิศไหนก็จะมีแต่โชคลาภและก็ความเป็นมงคลนะครับเพราะว่ามาจากตำแหน่ง10ทิศเลยครับตรงตำแหน่ง6นาฬิกานะครับยังมี กังหันแชกงหมิวมันจะหมุนขึ้นตลอดเวลานะครับหมายถึงชีวิตท่านจะไม่มีวันตกต่ำครับแล้วก็จะร่ำรวยจะขึ้นตลอดไม่มีคำว่าลงครับข้างในนะฮะท่านดูโครงครับจะมีลักษณะเหมือนกับแมงมุมนะครับแมงมุมนั้นเมื่อกางใยแล้วสิ่งมีชีวิตหรืออะไรก็ไม่สามารถออกไปได้เพราะฉะนั้นครับเมื่อปั่นเงินเรียกเงินแล้วเมื่อท่านรับเงินเงินก็จะเข้าอย่างเดียวไม่ออกออกยากนะครับที่สำคัญนะฮะด้านหลังยังมีคาถาเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือนะครับเป็นหัวใจคาถาเงินล้านและพร้อมกันนั้นยังปลุกเสก108จบด้วยคาถาเงินล้านนะครับต้องบอกว่าดีนอกดีในครับทั้งระบบนาฬิกานั้นเป็น automatic ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับใช้ออกงานสังคมได้แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะกันนั้นยังเป็นเครื่องรางเครื่องนำโชคที่ออกแบบให้ถูกหลักความเป็นมงคลต่างๆโดยหมอกฤษณ์ คอนเฟิร์มเองเลยทีเดียวผมคัดสรรรูปแบบแล้วก็เลือกรูปแบบอย่างดีที่สุดมาให้กับตัวท่านเลยนะครับราคาเรือนละ 9,999 บาทครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาในแฟนเพจในข้อความสั่งจองสั่งซื้อได้เลยฮะพร้อมส่งเลยนะครับ